สวัสดีครับ กลับมาพบกับ 108 Engineering นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอส่วนของ Product นะครับของเรานะครับ จากตอนนี้อยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ พร้อมกับผมจะมา แนะนำถึงวิธีการใช้งานนะครับตัว GX Work2 นะครับ GX Work2 ที่ใช้สำหรับเขียนตัว Compiler แล้วก็แนะนำในส่วนของสินค้านะครับที่ มีทั้งในส่วนของตัว Touch Screen นะครับที่เราใช้งานตัวจริงครับกับในเว็บนะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับเป็น PLC บอร์ดนะครับซึ่งเป็น PLC ที่เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมผ่านตัว GX Developer นะครับหรือว่า GX Work2 ได้นะครับในที่นี้ผมจะมา demo ให้ดูด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้งานได้ยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ไปนะครับ ในส่วนของบอร์ดนะครับ เราก็จะได้รับนะครับในส่วนของกล่องนะครับ กล่องนี้นะครับ ซึ่งด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีแผ่นโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างอยู่ในแผ่นโปรแกรมนี้นะครับ มีขารองปริ้นนะครับ มีขารองปริ้นแล้วก็มีสายนะครับ USB 232 นะครับสำหรับเป็นสายดาวน์โหลดนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ พร้อมกับบอร์ดนะครับที่แพ็คไว้อยู่ใน Air Bubble ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตัว PLC นะครับ มี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ เป็น 20 MT กับ 30 MT นะครับ บอร์ดก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ Touch Screen บ้างนะครับ หลังจากที่เราได้ในส่วนของ Touch Screen ไปนะครับ ผมก็จะส่งกล่องนี้ไปให้ท่านนะครับ แล้วเราก็ เปิดออกมาดูข้างในนะครับ ก็จะมีแผ่นโปรแกรมนะครับที่ผมรวมเอาไว้สำหรับดีไซน์หน้าจอ นะครับ Touch Screen เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัว นี่นะครับเป็นตัว Touch Screen นะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ พร้อมกับตัว mounting นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับเป็นตัว mounting panel นะครับ ก็สามารถที่จะเอาบอร์ดนะครับ ตัว Touch Screen ของเรานะครับ ไปใช้งานนะครับ mounting กับหน้า panel ได้นะครับ โอเค นี่ก็คือตัว แพ็กเกจนะครับที่ ผมจะทำการส่งกลับไปให้เรานะครับ นอกจากตัว Touch Screen แล้วนะครับ ในแพ็กเกจของตัว Touch Screen เนี่ยก็จะมีในส่วนของสาย USB นะครับสำหรับดาวน์โหลดด้วยนะครับ แล้วก็มีสาย RS232 นะครับสำหรับ interface นะครับ ตัว หน้าจอนะครับกับตัวบอร์ดนะครับ หรือว่าตัวหน้าจอกับ PLC ของเรานะครับ ก็จะใช้ USB สาย RS232 นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับได้ 232 485 นะครับ 422 ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับ wiring นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เป็น PLC ก็ Mitsubishi รับได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ Mitsu Siemens Allen Bradley นะครับ Keyence Omron Pana อะไรก็รับได้เหมือนกันนะครับ นอกนั้นนะครับในแผ่นนะครับ เราสามารถที่จะศึกษานะครับด้วยแผ่นการสอนตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเรียนรู้วิธีการใช้งานของตัว GX Developer นะครับ เรียนรู้ถึงอุปกรณ์ต่างๆคำสั่งต่างๆนะครับ รวมถึงการ wiring ของ PLC นะครับ แล้วนะครับเราจะเอามาทดลองกับตัวอุปกรณ์ ชุดนี้ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ดูในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นคู่มือที่อยู่ในแผ่น CD นะครับ ในคู่มือก็จะนำเสนอเราในส่วนของตัว driver นะครับของตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ driver ของตัว touch screen นะครับ รวมถึงโปรแกรมที่สำหรับเขียน ladder นะครับ แล้วก็โปรแกรมสำหรับเขียนหน้าจอ touch screen ด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีการนะครับในการลงไม่ว่าจะเป็น driver ของสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงตัวโปรแกรมนะครับ เขียน ladder นะครับ แล้วก็โปรแกรมตัว หน้าจอนะครับ driver ตัวหน้าจอ touch screen แล้วก็ตัวโปรแกรมในการออกแบบหน้าจอ touch screen นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับของตัว หน้าจอของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็น <coughs> ส่วนประกอบของจอ touch screen นะครับ ก็มาถึง wiring นะครับ ผมต่อนะครับ 24 โวลต์เป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวหน้าจอเรานะครับ ตาม wiring นี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อ 24 โวลต์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ดด้วยเดี๋ยวผมจะมาพาไปให้ทุกท่านดูบอร์ดนะครับ นี่คือหน้าตาบอร์ดของตัว 20 MT นะครับสองเส้นนี้ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ สีขาว 24 โวลต์นะครับ สีน้ำเงินเป็น 0 โวลต์นะครับ ตัวบอร์ดจะเขียนว่า 24 โวลต์แล้วก็ ground นะครับ แต่ที่ power supply เรานะครับเป็น 24 โวลต์เป็น V บวกแล้วก็ V ลบ นะครับ ก็ใช้ V บวกเข้า 24 โวลต์นะครับ V ลบก็เข้า 0 โวลต์เลยนะครับ ภายในบอร์ดนะครับ ดูที่ wiring นะครับ จะมี 24 โวลต์ 0 โวลต์อยู่ 1 จุดตรงนี้นะครับ แล้ว 24 โวลต์ 0 โวลต์อยู่ฝั่ง Input นะครับ แล้วก็ 24 โวลต์ 0 โวลต์อยู่ฝั่ง Output นะครับ อีก 1 ตัวนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ฝั่ง Input เนี่ยจะมี GND นะครับ ที่เขียนว่า GND ก็คือ 0 โวลต์นะครับ อยู่ฝั่งสุดๆ ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นใน wiring ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น Output นะครับ ก็จะมี 24 โวลต์ก็คือฝั่งนี้ นะครับ ดังนั้นใน wiring นะครับ ต <coughs> อนนี้ผมต่อ wiring นะครับ ตัว lamp นะครับ lamp โทษนะครับ ตัวปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดนะครับ push button เราฝั่งหนึ่งก็คือเป็น 0 โวลต์นะครับ ก็คือ ground นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น x 2 1 2นะครับ ก็ตาม wiring diagram ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 0 โวลต์นะครับ แล้วก็ x 1 2นะครับ ฝั่ง output นะครับ output เราก็คือ common ในส่วนของตัว 24 โวลต์ไว้นะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ 24 โวลต์นะครับ 0 โวลต์นะครับ มาจาก PLC ที่ Y6 นะครับ ผมก็ต่อ นะครับ 2 เส้นนี้นะครับ เข้า 24 โวลต์กับ Y6 ไว้นั่นเอง นะครับ แล้วผมลองกดนะครับ ดูนะครับ ผมจะกดปุ่มตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อผมกดปุ่มปุ๊บนะครับ lamp ก็จะแสดงออกมานะครับ ผมก็แสดงว่าเราสามารถที่จะรับค่า Input ได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวบอร์ด นะครับ ผมก็จะมีตัว list นะครับ ไว้ให้ว่า Memory ตรงช่วงไหนนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วช่วงไหนเป็น latch กับช่วงไหนที่มันไม่ latch นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเสียบสาย USB 2 2 ที่ได้ไปพร้อมบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับตัวบอร์ดของเรานะครับ ตัวบอร์ดของเราก็จะมีปุ่มนะครับ ที่เราสามารถที่จะเลือกสลับนะครับ ระหว่างโหมด run กับตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเลือกไปโปรแกรมแล้วโปรแกรมเนี่ยมันจะดาวน์โหลดค่อนข้างเร็วนะครับ แต่เรามาอยู่ในโหมด run นะครับ ก็จะดาวน์โหลดช้าหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะเลือกไว้ในโหมด run นะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดในโหมด run แล้วกันนะครับ ก็เสียบสายนะครับตัว USB 2 2 เราเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะ แนะนำให้เราได้รู้จักกับโปรแกรมนะครับ GX Work2 นะครับ เป็นตัวโปรแกรมที่เราใช้เขียนนะครับตัว PLC นั่นเองนะครับ ของ Mitsubishi นะครับ ผมก็ทำการมาที่ Connection นะครับ <coughs> Destination นะครับ เลือกขึ้นไปนะครับ โทษนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต New Project ก่อนนะครับ New Project นะครับ เลือก CPU นะครับ เป็น FX นะครับ CPU นะครับ เลือก Type เป็น FX1N นะครับ แล้วก็กด โอเคไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ลักษณะของคีย์นะครับในการใช้งานก็ยังคงเหมือนกับ GX Developer นะครับ หน้าตานะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็นตัวใหม่ตามที่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้มีเรื่องของตัวภาษานิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ภาษาที่มันสามารถที่จะอ่านได้นะครับ กดโอเคไป หลังจากนั้นนะครับมาเลือกที่ connection นะครับ destination เหมือนกับเราเลือกในส่วนของ transfer setup นะครับ แล้วก็เลือกที่ connection นะครับ แล้วก็มา setup เป็น comport เรานะครับ เป็น IS 232 comport ก็ไปดูที่property ว่า search comport USB เปลี่ยนเป็นพอร์ตไหนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น 9,600 bit per sec นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เหมือนกันกับ PLC นะครับ ลอง connect test ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถที่จะ connect กับ FX1N ก็คือบอร์ดตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วณตอนนี้นะครับ ผมกดโอเคไป นะครับ ก็กดโอเค หลังจากนั้นผมจะทำการลองเขียนโปรแกรมเพื่อจะดาวน์โหลด ลงไปก่อนนะครับ กด Shift Insert นะครับ กด F5 นะครับ X12 ที่เราต่อ wiring ไว้นะครับ แล้วก็ F7 นะครับ เป็น Output นะครับ Y6 นะครับ Enter ดังนั้นผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น M ไว้เพื่อที่จะให้ผมไว้ force นะครับ F5 นะครับ สมมุติผมให้เป็น M 100นะครับ เสร็จแล้วผมกด Ctrl นะครับ กด ลูกศรบวกขึ้นไปเพื่อที่จะลากสายต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมกด F4 นะครับในการ compile นะครับหลังจากนั้นผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมเข้าไปนะครับ write to PLC นะครับ ตอนนี้มันยังอยู่โหมด run นะครับ ขึ้นมี Windows ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือก main project ก่อนนะครับ main โปรแกรมนะครับ ท่านที่ซื้อบอร์ดใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำให้เลือกที่พารามิเตอร์ด้วยนะครับ ในการดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับ ในที่นี้ผมเคยดาวน์โหลดแล้วผมก็จะไม่เลือกนะครับ แล้วก็ execute ไป <coughs> นะครับ execute ปุ๊บ มันก็บอกว่าตอนนี้มัน run อยู่นะครับ มันจะ stop หรือเปล่านะครับ ก็ stop เหมือนกันกับตัว GX Developer นะครับ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปนะครับ ในไฟล์นี้เนี่ย เราเขียนนะครับ แบบนั้นแสดงว่าเมื่อผมกดปุ่มตัวนี้นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะ on ขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผม force ปุ่ม M100 นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะ on ขึ้นมาเช่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเอา M100 นะครับ on มาจากตัว touch screen นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ timer นะครับ เป็น one shot อย่างตัว system ตัวนี้นะครับ เราจะติดต่อตัว touch screen นะครับ กับตัวบอร์ดให้ดูกันในไฟล์นี้นะครับ ตัว touch screen กับตัวบอร์ดเนี่ยก็สามารถที่จะ interface กันได้ผ่าน RS232 เลยนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ กด yes ไปแล้วก็ close นะครับ ตัวนี้ก็ close เหมือนกัน นะครับ อ่ะผมลองดูนะครับ ตอนนี้นะครับในโปรแกรมนะครับ ผมกด x 12 นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะ on นะครับ กด off ก็คือ off นะครับ on off on off นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ PLC <coughs> ของเรานะครับ กลับไปอยู่ในโหมด run นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานได้แล้วนะครับ โดยสภาวะปกติ คราวนี้ ในโหมดของ PLC บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำ online edit ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ เรากด Shift F3 นะครับ หรือว่า Monitor Write Mode นะครับ มันจะทำการ Verify ตัว PLC ด้วยนะครับ ปกติผมก็จะให้ Verify นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะทำการ เขียนนะครับ เพิ่มเติมผ่านโหมดนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ซึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามันติดต่อ Connect เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์นะครับ เป็นหน้าต่าง run ขึ้นมาให้เรา ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เขียนหน้าจอ touch screen ให้ดูด้วย นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะยกตัวอย่างเป็น one shot นะครับ สมมุติว่าเราต้องการกดปุ่มนะครับ แล้วก็ให้ไฟมันติดนะครับ สมมุติสัก 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ให้มันดับไป คล้ายๆกับเป็นตัว one shot ของตัว หยอดกาวหรือว่าตัวเติมน้ำอะไรต่างๆนะครับ กดแล้วก็ให้มันเติมไปด้วยเวลาเท่านี้นะครับ แล้วก็ให้มันหยุด จ่าย นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรากด ปุ๊บมัน on เราปล่อยปุ๊บ off นะครับ กดปุ๊บ on ปล่อยปุ๊บ off นะครับ ทีนี้ ผมจะทำการใส่ timer เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะให้ timer เนี่ย มีค่าผ่านตัว D นะครับคือ Data Memory นะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนค่าได้นะครับเป็นโจทย์ง่ายๆนะครับอันนี้ตอนนี้เราออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาที่ M นะครับ M 100 ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วผมลอง Shift Enter นะครับ เป็นการ force นะครับ แต่เห็นว่า lamp ของเราก็จะติดนะครับ ผมกด force on off อีกครั้งหนึ่งก็คือ lamp ดับนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทำการ self hold นะครับในที่นี้ผมจะเขียนแบบออนไลน์แล้วนะครับ ก็ ใช้ตัว Y6 นะครับมา self hold นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ตัว timer นะครับ เป็น F7 นะครับ T ผมให้เป็น T0 นะครับ ผมให้ D เป็น 100 นะครับ กดโอเคไป ดังนั้น D 100 นะครับ แล้วผมก็จะทำเอา T0 เนี่ยมาตัดเพื่อที่จะเวลากดนะครับปุ๊บให้มัน self hold นะครับ self hold ที่ Y0 เสร็จแล้วถ้า timer นับครบปุ๊บก็จะให้ตัดตัวเองไปนะครับ ก็ใช้ T0 ในการตัดตรงนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมกด Shift F4 นะครับ เป็นการ เขียนโปรแกรมเข้าไปในส่วนของการ online mode นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ execute เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเราทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ค่าใน D0 มันจะเป็น 0 อยู่นะครับ ผมกด Shift Enter นะครับ เพื่อที่จะ force ใส่ค่าเข้าไปจากตัว D 100 นะครับ ให้เป็นตัว ค่าในที่นี้ผมจะให้เป็น33 sec ก็คือ 30 วินะครับ กดเซตเข้าไป นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เหมือนกันนะครับกับตัว PLC เลยนะครับ แล้วก็โค้ดไปนะครับ ทีนี้ผมจะลองดูนะครับ ผมจะลองดูที่นี่กดปุ่มปุ๊บนะครับ ดู lamp นะครับ กดปุ๊บแล้วผมปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ ตัว ladder เราก็จะทำการ self hold เหมือนกันนะครับ นับครบ 30 วินาที3 วินาทีก็คือ 30 นะครับ มันก็จะดับไป นะครับ นี่ก็คือโปรแกรมเราทำไปเป็น one shot นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าผมต้องการเปลี่ยนเนี่ยปกติเนี่ยคือเราจะทำการ force เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าระบบเรามันแยกออกไปเป็น run ใน system ที่มันปกตินะครับ คือเราจะไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ให้ PLC run กับ Touch Screen นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการสั่งมาจากหน้า Touch Screen นะครับ แล้วก็ส่งผ่านเข้ามาให้บอร์ดนะครับ ในที่นี้ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Touch Screen ตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือโปรแกรม SK Workshop นะครับ ซึ่งก็มีไว้อยู่ในแผ่นแล้วนะครับ ในแผ่นนะครับผมได้ <coughs> มีตัว USB นะครับ แถมไปให้ด้วยนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ ลง driver ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ <coughs> ด้านตัว ด้านหลังนะครับ เราก็ต่อสายนะครับ USB แล้วก็ COM port นะครับ <coughs> สาย COM port ผมก็มีไว้ให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับการติดต่อกับตัว PLC นะครับอันนั้นเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ผมก็กด new ขึ้นมานะครับ <coughs> ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมให้เป็น video show นะครับ HMI นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตัวนี้เป็น SK43AE นะครับ ตามหน้ากล่องนะครับ เสร็จแล้วก็กด next ไปนะครับ เลือก device นะครับ เป็น Mitsubishi นะครับ เพราะว่าเราจะ interface กับบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก COM port นะครับ เป็น FX COM port นะครับ แล้วผมก็กด <coughs> next ไปนะครับ หน้านี้เป็นหน้าสกรีนนะครับ <coughs> ผมจะเลือกหน้านี้นะครับ สีของ background กับ foreground นะครับ แล้วก็เลือกเป็น vertical transition นะครับ กด finish ไปปึ้ง เราก็จะได้หน้าจอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราใส่ label ได้นะครับ ใส่ label นะครับ คลิกที่ตัว label นะครับ ผมพิมพ์คำว่า www.108engineering นะครับ .com นะครับ เปลี่ยนไซส์นะครับ ตัวหนังสือได้นะครับ เปลี่ยนไปที่ 28 นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ ผมเป็น กด blank นะครับ Gothic นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ผมให้เป็นสี เขียวนะครับ กดโอเคนะครับ วางลงมา นี่ก็คือตัวหนังสือนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแก้ไข property มันได้นะครับ ให้เป็น 26 แล้วกันนะครับ ให้เป็น 24 แล้วกัน ก็จะเล็กลงมานะครับ ดับเบิลคลิก COM หายไปนะครับ กดโอเคไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่บอกคือผมจะให้เป็น ปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็คือ B นะครับ เป็นบิตนะครับ ผมให้ฟังก์ชันเป็น dot ก็คือกดติดปล่อยดับนะครับ ตอนกดนะครับ ให้มันติดผมจะให้ press down เป็น 1 นะครับ หลังจากนั้นผมจะให้ตัวนี้เป็น M 100นะครับ M 100นะครับ มอนิเตอร์กับตัวมันเองนะครับ with same ตัวนี้นะครับ monitor indication right address ก็เป็น 100 เหมือนกันนะครับ คลิกตัวนี้ นะครับ ผมจะลองใช้ตัว Picture นะครับจาก Library <coughs> นะครับมี Library ให้เราเลือกมากมายนะครับ ที่เป็นปุ่มกดนะครับ รวมถึงเป็นตัว Indicator Lamp ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวก Label Digit ลูกศรนะครับ สวิตช์ต่างๆนะครับ พวกภาพนะครับ แท้งนะครับ ปั๊มอะไรต่างๆ มี Library ให้เราใช้นะครับ ในที่นี้ผมให้เป็นปุ่มนะครับ ผมใช้เป็นปุ่มตัวที่ เอาตัวไหนดีเอ่ยเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ button ที่ 12 นะครับ ตอนที่มัน off นะครับ ผมให้มันเป็นสี เทานะครับ กดโอเค ตอนที่ on นะครับ เลือก picture ไปนะครับ 12 นะครับ on เป็นสีเขียวนะครับ กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลับมาดูที่ general นะครับที่ 1ลองกดดูนะครับ 10 เห็นไหมครับ on off นะครับ ผมให้เป็น transparent นะครับ ทั้ง 0 แล้วก็ 1 นะครับ โอเคนะครับ นี่คือถ้ากดเสมือนกับ ตัว push button ตัวนี้เลยนะครับ push button ตัวนี้เลยนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ กดโอเค แล้วก็วางลงไป นะครับ ผมขออนุญาตใหญ่ๆก่อน นะครับ เดี๋ยวที่ฝั่งเวลาเราดาวน์โหลดลงจอแล้วมันจะมองไม่เห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมให้ตัว lamp นะครับ output นะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ output ผมจะให้โชว์ตัวเดียวกันก็คือ y6 นะครับ y6 ก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ label นะครับ picture off นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ผมมาเลือกที่ indicator lamp แล้วกันนะครับ picture off ผมให้เป็นสีดำนะครับ กดโอเค picture on นะครับ เลือกที่ picture เหมือนกันนะครับ ผมให้เป็นสีแดงนะครับ กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ shape เหมือนเดิมนะครับ ผมให้เป็น transparent ถ้าไม่ transparent มันจะมีขอบด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะให้ออกไปให้มันเหลือเฉพาะด้านขอบสวยๆนะครับ กดโอเค ก็วางลงมา นี่คือตัว lamp output ของเรา นะครับ ดังนั้นผมจะโชว์ค่านะครับของ timer นะครับ เราก็จะมีตัว numeric display นะครับ ผมกดนะครับเข้าไป มันก็จะขึ้นให้เรา set property มันนะครับ เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับ ผมสามารถที่จะเลือกตัว digit ตัวนี้ได้นะครับผมเลือกตัวฟอนต์ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นตัว digit นะครับ digit 7นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับ 7 segment นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือขึ้นไปได้นะครับ18 นะครับ พื้นนะครับ พื้นหลังเป็นตัวสีดำนะครับ ตัว text เป็นตัวสีเหลือง กดโอเคลืมใส่ input นะครับ input ที่เราจะใช้ก็คือ TV นะครับ ผมคลิกด้านหลังตัวนี้ออกมา แล้วก็เลือกเป็น area เป็นลิงก์1นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์จาก PLC นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเป็น TV นะครับ number 0นะครับ ก็คือค่า timer value ของ number 0 นั่นเองนะครับ timer 0 ที่เราใช้ในโปรแกรม กดโอเคไปนะครับ นี่ก็คือค่าที่มันจะทำการวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มตัวขนาดขึ้นไปเป็น 24 ก็ได้นะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการที่จะคีย์ค่าด้วยนะครับ ผมก็จะใช้ตัว numeric input display นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นตัวเหมือนกันดีกว่านะครับ เป็นตัว digit นะครับ เหมือนกับเป็นตัว 7 segment นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว 30 เช่นกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เป็นตัวสีเขียวนะครับ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำเช่นกันนะครับ แล้วก็ค่าที่เราจะใส่เข้าไปตัวนี้ก็คือ D 100นะครับ ไปดูจากหน้า touch screen PLC นะครับ ก็คือ D 100ที่เราต้องการเปลี่ยนค่านะครับ ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ฝั่งนี้นะครับเป็น input numeric นะครับ ฝั่งนี้เป็น output นะครับ numeric display นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการ compile โดยเครื่องหมายตัวค้อนตัวนี้นะครับ ก็เซฟนะครับ เสร็จแล้วผมทำการดาวน์โหลดนะครับ ผ่าน USB เข้าไปนะครับ ขึ้น pop up ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ผมกดดาวน์โหลดเลยนะครับ โปรแกรมของเราก็จะดาวน์โหลดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็รีเซ็ตไปนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ผมสามารถที่จะโทษนะครับ หน้าจอก็กำลังจะรีเซ็ตขึ้นมานะครับนะครับ ดูนะครับ ผมกด on นะครับ ตอนนี้สายนะครับ ผมขออนุญาตสายลิงก์เข้ามานะครับ เป็นตัว Touch Screen นะครับ ก็คือเสียบสาย 2 2 เข้าไปนะครับ interface เรียบร้อยนะครับ ไฟที่คอมกระพริบนะครับ ผมกด on นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันติดนะครับ lamp เริ่มวิ่งไปที่ตำแหน่ง 30 ปุ๊บดับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นสัก 10 นะครับ enter นะครับงั้นผมกดดูนะครับ มันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมครับ 10 ปุ๊บดับนะครับ นี่ก็คือตัว touch screen แล้วก็ PLC แล้วก็